สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเอกหรือว่าหลวงเอกนะครับ นี่ครับด้านหลังเป็นที่ทำงานผมนะครับ วันนี้มาไลฟ์พูดคุยเกี่ยวกับเพื่อนในที่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาแนะนำกันสักนิดนะครับ ผมทำงานอยู่ที่ อบต. ท่าข้ามนะครับ นี่เลยบรรยากาศนะครับ หลายคนบอกว่าเป็นรีสอร์ท เฮ้ย อีพาเคยมาลง ไม่ได้นะ นี่คือสถานที่ราชการ ด้านหน้าจะเป็นโตนดพะนีนะครับ ด้านในก็จะเป็นทรงเรือนไทย ที่นี่วันนี้มาแหลงถึงเพื่อนในที่ทำงานนะ เพื่อนติ๊งต๊อง เพื่อนบ้าบอบ้างอะไรก็แล้วแต่นะ คือวันนี้จะขออนุญาตอ้างเอ่ยถึงบุคคลที่กล่าวต่อไปนี้นะครับ มีตัวตนจริงนะครับ แต่ว่าอาจจะแซวเล่นกันเล็กน้อยนะครับ เล็กวันก่อน ผมนะครับ ชวนน้องฝึกงาน น้องผู้ชายอะนะ น้องไอซ์ ออกไปกินก๋วยเตี๋ยวด้านนอกนะ ถึงที่หน้า อบต. ผมอยู่ที่ อบต. ท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่นะครับ ที่หน้า อบต. มันมีร้านอยู่เลย คนมาก กะว่าไปหาร้านกินสักแถวนี้วะนะ ขับไปขับมา ก็ขับไปไกลอะนะ ขับรถเครื่องไป นั่งซ้อนท้ายกับน้องเขาสองคน พบร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง นึกภาพนะครับ ข้างหน้าเป็นถนน ด้านข้างมันจะอยู่ริมถนนน่ะนะ เป็นเพิงลองมา เราก็ไปกิน ที่นี่แม่ค้าเขาก็ทำนะ แม่ค้านะ อายุประมาณวัยกลางคนได้แหละนะ เขาก็ทำก๋วยเตี๋ยวถึงตั้งให้ ซด หรอย ฮะ หรอย ไม่รู้ใส่กัญชาใส่อะไรมา แต่ไม่รู้ แต่หรอย กิน ในจังหวะนั้นกินซดไปครึ่งถ้วยแหละนะ เพราะว่าดิ ไว้เติมเลยสักนิดเดียวตัวเดียว เพราะว่ามันรสชาติใช้ได้นะ ในจังหวะนั้นแม่ค้ากวนหม้อก๋วยเตี๋ยว ถึงไม่รู้เขาใส่ ฮึด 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 ไปเนี่ย ฮึด ทำท่าจะ พอจามปุ๊บ ก็เอามือปิดมูก ที่นี่ น้ำมูก ฮึด คือเขาไม่สั่งกันนะ ฮึดไปเนี่ย บ้วนถุยข้างล่าง หม้อก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้า ถุยตรงนั้นปุ๊บ หันแลก๋วยเตี๋ยว กินไปครึ่งถ้วยเลย เออ ไม่พรือมึงน้อง นะ เบิด ก็ทำสุกแล้ว เออ เราอย่าคิดอะไรมากนะ ทีนี้นั่นแหละผลของการที่ว่าหน้า อบต. ยัง แต่ว่าไม่กินเลยนะ เฮ้ย ออกไปกินไกลๆ ถึงร้านที่อยู่ไกลๆ เนี่ย นี่ลักษณะปะเนี่ย ทีนี้ครับ หลังจากนั้นผมขับรถหลบ อบต. นี่ ทีนี้พอหลบที่ อบต. ปุ๊บ ทุกคนครับ เราทุกคนมันต้องมีเพื่อนนะครับ ทีนี้ผมที่ อบต. มีรุ่นพี่คนหนึ่งเนี่ยนะ ชื่อพี่กระรอก ฮะ เอ่ยนามเลย ชื่อพี่กระรอก ถึงพี่คนนี้นะ ผมถามพี่ว่า พี่ เฮ้ย พี่ดีกับผมจังเลย ไอ้ยา ผมซึ้งใจเลย เวลาผมมีปัญหาอะไรนี่ พี่นี่คือคอยเป็นคนที่ว่าให้กำลังใจ ให้แนะนำอะไรต่างๆ นะ ซอยแต่พี่คบผมอะวะ อุ๊ย มึงกำความลับกูไว้มากเนาะ ฮะ คือแทนที่ว่าเราเป็นดีกัน โอ้ ฮั่นลงเนาะ เล่กัน ไอ้เราก็นึกว่าพี่เขา คือเราดีกัน ตกลงเรากำความลับเขาไว้มากนะ ฮะ ก็นั่นไม่พรือพี่ ต่างคนต่างกำความลับ เฮ้อ ใช่ไหม ทีนี้นอกจากเพื่อนสนิทอะไรพวกนี้แล้ว เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องครับ มันจะมีกลุ่มเพื่อน ถึงผมครับ โทรศัพท์มือถือ มันจะมีไลน์กลุ่ม นอกจากไลน์กลุ่มใน อบต. ไลน์กลุ่มงาน ไลน์กลุ่มอะไรแล้ว มันจะมีไลน์กลุ่มเพื่อนใน อบต. ฮะ ไม่รู้ใครยังมั่งพะนี่นะ แบบผมนะ คือใน อบต. เนี่ยผมจะมีไลน์กลุ่ม ซึ่งกลุ่มของผมอะชื่อว่า ทีมงานนมหวาน ฮะ ทีมงานนมหวานเนี่ยนะครับ มันมาจากว่าครั้งหนึ่งอะนะครับ ที่ อบต. เคยมีงานเลย งานวิ่งเทรล วิ่งเทรล หลายคนเรียกว่าแล่นท้อง ไม่ใช่นะครับ วิ่งเทรลคือวิ่งตะลุยท้องนาฝ่าเนินเขาของ อบต. ท่าข้ามนะครับ ทีนี้ในช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยมันต้องจัดห้องประชุม เพื่อที่จะประชุม ถึงด้านหน้ามันจะมีหนมหวาน หนมหวานตั้ง ผมก็เรียกเพื่อน เฮ้ เด้ มาเด้ กินหนมหวานเด้ เดี๋ยวเจนึงค่อยๆ ขึ้นมา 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 หยิบหนมหวานเสร็จปุ๊บ ยกโต๊ะก่อน ยกโต๊ะก่อน จัดเก้าอี้ จัดอะไรก่อน ก็ช่วยกันจัดเก้าอี้ปุ๊บ ถึงเอาหนมหวาน วันหลังลาว เฮ้ หนมหวานเด้ มึงหกกูไหม มึงรอให้กูยกเก้าอี้ลาว เออ มาละ หนมหวาน พอมาปุ๊บ ยกเก้าอี้ลาว ฮะ ทีนี้มันก็ติดปากเลยนะว่า ทีมงานหนมหวานเนี่ยบอก เออ เอา เราตั้งไลน์กลุ่มกันวะ เพื่อได้คุยล็อกๆ กัน ฮะ นะครับ นี่ก็เป็นที่ไปที่มาของทีมงานหนมหวาน อบต. ท่าข้ามนะครับ จริงๆ ก็คือทีมพวกเราเนี่ย ทั้งพนักงานออฟฟิศ พนักงานที่ไม่ใช่ออฟฟิศนะครับ ก็เป็นสนิทกัน ทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับ บางคนก็เบย บางคนก็บ้า บางคนก็ไม่เต็มนะครับ คือเราพอไม่เต็มปุ๊บ มารวมกันในกลุ่มกัน เบยเบยบ้าบ้าเคอเคอนะ ผมคิดเสมอว่าตัวเองปกติ ฮะ เพื่อนก็เบยเพ ทีนี้มีคนบอกว่า ถ้าเราคิดว่าเราปกติ ถึงเพื่อนเบย แสดงว่าเราเบยใช้ได้กัน ฮะ เพราะว่ามันจะได้คบกันได้ ถูกไหม ฮะ นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ดี ก็เห็นก็ว่าปะนั้นนะ เอ้า ทีนี้ครับ คนเราทุกคนนะครับ เหมือนที่ผมบอกอะนะ ในกลุ่มนี้แหละ มันต้องมีเพื่อน ถูกไหม ทีนี้มันจะมีรุ่นน้องคนหนึ่งในกลุ่ม ชื่อว่าฮากิมี ฮะ เอ่ยนามสักทีนะน้องนะ ไม่รู้น้องมาแลย้อนหลังไหม ไอ้มี่นะครับ ไอ้มี่น้องคนเนี้ยเขามุสลิมนะครับ ทีนี้น้องคนนี้น่ารักมากครับ เขายังเป็นโสดอยู่เลย น้องผู้ชายนะครับ ทุกครั้งของ อบต. ท่าข้ามนี่แหละ มันจะมีนักศึกษาฝึกงาน หรือว่าคนมาดูงานปะเนี่ยครับ บางทีนักศึกษาจากที่อื่นเข้ามาดูงานนะครับ ในจังหวะที่ดูงานนั่นแหละ ถึงไอ้มี่มันโสดเลย ถึงเราก็หยอกกันนะว่า มี่ นี่ น้องคนนี้ มี่ เอา น้อง นี่ สักพักไอ้มี่อะ พี่ น้องก็แหลงกลาง พี่ พี่พูดให้ผมหน่อย ฮ่า ชัดโจนเลยครับนั่น ก็มาแหลงมานั่น ถูกไหม คือเรากะว่าแซวเล่นๆ หรอก ทีนี้บอก น้อง เฮ้ย ไอ้สัตว์นี่ชอบ น้อง ไอ้เบลอนี่ชอบ น้อง ไอ้เปรตนี่ชอบ พี่ พี่พูดให้มันดีๆ ดิ พี่อย่าพูดอย่างนี้ โอ้ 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 โทษที โทษที ฮะ อะไรทีนี้ คือทีนี้นั่นคือเหตุผลที่มันอยู่เป็นโสด ทีหลังถ้าชอบใคร แหลงเอง อย่าให้เพื่อนแหลงให้ ถูกไหม พอเพื่อนแหลงให้ปุ๊บ สูนทีนี้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ทุกที่ ทุกสถานที่เราต้องมีเพื่อนนะครับ ไม่ว่าเพื่อนจะเค่อ เพื่อนจะเบย คนนี้ขาด คนนี้เกินนะครับ พอมาคบปุ๊บ บางคนคิดว่าเรามาเติมเต็มซึ่งกันและกัน จริงๆ ไม่ คนนี้ขาด คนนี้เกิน พอมาคบปุ๊บ ยิ่งขาดขาดเกินเกิน เบยเบยบ้าบ้า ก็คือไม่ใครครบ ฮ่า นะครับ ก็ช่างมันนะครับ ก็แต่ว่าขอให้เรามีเพื่อนแล้วก็คอยแนะนำตักเตือนกันไปนะครับ พวกเราทุกคน มิตรภาพในที่ทำงาน แน่นอนแหละ มันต้องมีปัญหาตรงนู้นตรงนี้ ที่ไหนไม่มีปัญหา ที่นั่นคือที่ว่ายังเล็กๆ อยู่ หรือเราไม่ได้ทำอะไรนะครับ เมื่อเกิดปัญหาปุ๊บ ค่อยเคลียร์กัน อย่าไปเครียดนะครับ เรามีเพื่อน เรามีที่ทำงานครับ คอยรักกัน แล้วก็คืนนี้โชคดีมีความสุข ไลฟ์สดสั้นๆ แค่นี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนเช่นเคยครับ ใครมาแลผม ขอให้รวย รวย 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 ผมหลวงเอก หรือว่าเอกพงษ์ อิสโร สวัสดีครับ โชคดีมีความสุขครับ
ไอ้หัวครก